สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์มาละครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้นาคราชเมืองสุรินทร์หยิบพระขุนแผนแห่งจังหวัดสุรินทร์มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อีกรุ่นอีกองค์ครับผม เป็นขุนแผนที่สร้างในปี พ.ศ. 2549 ครับผม เป็นพระที่น่าเก็บน่าใช้น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะแกะออกจากซองให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ เป็นขุนแผนจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ เดี๋ยวแกะออกเลยครับผมพี่น้อง แกะออกให้ชมกันเลยนะครับ เบิ่งไปนำกันครับผมพี่น้อง ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่พระองค์นี้ปัดหน้าทองมาครับ จมูกโดนไปครับผมพี่น้อง จมูกโดนนะครับนี่ จมูกกระเทาะออกครับผมพี่น้อง เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา เป็นอย่างยิ่งของจังหวัดสุรินทร์อีกองค์ครับผม เอามาให้ชมกันนะครับ นี่คือขุนแผนของหลวงปู่คีย์ครับผม หลวงปู่คีย์วัดศรีลำยองนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ อำเภอปราสาท นี่ครับผมพี่น้อง ด้านหลังเป็นไอ้งั่งตาแดงครับผม ไอ้งั่งตาแดงฝังเหล็กไหลครับผม และแปะจีวรของหลวงปู่นะครับ องค์นี้ปัดหน้าทองครับผม ส่วนพระขุนแผนรุ่นนี้สิมีหลายแบบนะครับ แบบตะกรุดสองดอกก็มีนะครับ แบบตะกรุดสองดอกก็มีครับผม แบบบ่ปัดหน้าทองก็มีครับผมพี่น้อง มีมากมายหลายองค์หลายรุ่นครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ หากไปพบไปเจอนะครับ สังเกตง่ายๆ ครับ พระรุ่นนี้นี่ สิองค์ขุนแผนนี่แขนสิเรียวงาม นิ้วงามครับผม แขนอ่อนช้อยมากเลย นี่ครับ จมูกโดนเนาะครับเนาะ จมูกโดนนะครับ ส่วนด้านหลังของรุ่นนี้สิเป็นงั่งตาแดงนะครับ งั่งตาแดง บางองค์ก็มีจีวรแปะ บางองค์ก็บ่มีเด้อครับ บางองค์ก็ไม่มีเหล็กไหลนะครับ นี่ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะ เป็นพระที่น่าเก็บเด้อครับผม น่าเก็บนะ ดินเจ็ดป่าช้าครับผม ดินเจ็ดป่าช้านะครับ มีเจ็ดป่าช้า หลวงพ่อคีย์วัดศรีลำยอง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่องค์พระครับผม องค์นี้ครับ จมูกโดนเนาะครับเนาะ จมูกโดนนะครับ นี่ครับ ขุนแผนแห่งเมืองสุรินทร์ครับ หากใครชอบก็เก็บสะสมบูชาได้นะครับ ของแรงของเขมรครับผมพี่น้อง ไปพบไปเจอกะเก็บสะสมบูชาเด้อครับผมพี่น้อง ส่วนด้านหลังไอ้งั่งสวยงามมากเลย งั่งตาแดงสวยงาม เป็นเนื้อดำปัดหน้าทองนะครับ แต่เสียดายเนาะครับเนาะ เสียดายตรงจมูกโดนนี่แหละ ผมว่าสิซ่อมอยู่พี่น้อง จะซ่อมยังไงเนาะ ซ่อมจมูกให้โด่ง ได้ปัดทองเหมือนเดิม ดีบ่เนาะครับผมพี่น้อง หรือสิปล่อยให้เป็นเนื้อจังซี่เลยครับ น่าจะปล่อยให้เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ นี่ พี่น้องไปพบไปเจอกะเก็บสะสมได้เด้อครับ ของจังหวัดสุรินทร์ ของแรงเด้อครับ ของหลวงปู่คีย์นะครับ วัดศรีลำยอง ตำบลทุ่งมนครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ กันกับไอ้วัดหลวงปู่หงส์ครับผม อยู่ใกล้ๆ กันกับวัดหลวงปู่หงส์นะครับ นี่ สวยงามพี่น้อง ไปพบไปเจอเก็บสะสมได้นะครับ โอ้ นี่พระ ลักษณะขององค์พระครับผม สวยงาม เดี๋ยวจะส่องดูงั่งนะครับ นี่พี่น้อง นี่เหล็กไหลครับผม ฝังเหล็กไหลแปะจีวรของหลวงปู่นะครับ นี่ด้านหลังครับผม โอ้โห สวยงาม ขอบข้างเหรียญครับผม ก็ขอบข้างขององค์พระครับผม โอ้ จมูกบ่น่าโดนเนาะ จมูกไม่น่าโดนเลยนะครับ องค์นี้ เดิมทีมีกล่องครับ แต่ได้มาไม่ได้มีกล่องนะครับ ผมได้มาแบบไม่มีกล่องอันนี้ครับผมพี่น้อง สวยงามครับ หากไปพบไปเจอเก็บสะสมได้เด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหาได้ขุนแผนของหลวงปู่คีย์อีกรุ่นมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ หลวงปู่คีย์ก็มีขุนแผนหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นนี้สิสร้างในปี พ.ศ. 2549 ครับผม เอามาให้ชม เอามาให้ศึกษากันเนาะครับเนาะ เป็นพระขุนแผนแขนอ่อน หลังฝังงั่ง หลังงั่งตาแดงนะครับ ฝังเหล็กไหลแปะจีวร โอ้ สวยงาม ของเขมรนะครับ สุรินทร์ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ นี่ไปพบไปเจอเก็บสะสมได้ครับผม ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับผมพี่น้อง นาคราชคนเดิมทางช่องยูทูบ มีอะไรดีๆ สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเรื่อยๆ ครับผม วัตถุมงคลสายต่างๆ เนาะครับเนาะ ทั้งจังหวัดทั่วประเทศเลย ถ้าไปพบไปเจอไปได้มาก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษานำกันเนาะครับเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ถ้าผมมีโอกาสได้ไปก็สิเอามาถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ พี่น้อง กดติดตามไว้นะครับ กดถูกใจ กดกระดิ่งไว้ครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยได้มีเวลามาลงพระให้พี่น้องเนาะครับเนาะ วันนี้มีโอกาสก็ได้มาทำคลิปให้ชม ให้ศึกษาด้วยกัน นี่ถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าใช้ อีกองค์อีกรุ่นของหลวงปู่คีย์ วัดศรีลำยอง จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอปราสาทนะครับผม สายสุรินทร์ ศรีสะเกษรู้จักดีครับผม พี่น้อง นี่ โอ้โห ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวยนะ แต่จมูกโดนไปหน่อยเนาะครับเนาะ จมูกโดนไปหน่อย จมูกโดนไปหน่อยหนึ่ง บ่เป็นหยังครับผม ยังคงสภาพสวยงามอยู่ ถึงจมูกจะโดนไปหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจสิซ่อมนะครับเนาะ หรือจะมีคนมาขอไปต่อก็ได้นะครับ ผมจะแบ่งให้ไปบูชา ไป ใครอยากใส่ก็ อยากบูชาก็คอมเมนต์มาครับผม ราคายังจับต้องได้นะครับผม พี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิขอยุติคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับผม ว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ผมก็ขอฝากช่องนำครับ หนอมนาคราชคนเดิม ทางช่องยูทูบครับผม มื้อนี้ขอบารมีองค์ขุนแผนของหลวงปู่คีย์ จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา เดินทางไกลๆ ปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ ครับ สำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ไปแล้วครับผม ไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ